สวัสดีค่ะแฟนๆของพิมพ์ใจค่ะวันนี้ก็ วันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคม 65 ค่ะ ตอนเช้านะคะ พิมพ์ใจก็ เปิดอ่านคอมเมนต์จากแฟนๆนะคะ ก็ คุณยายน้ำหวานนะคะ จากนิวซีแลนด์นะคะ เพิ่นบอกว่าคิดฮอดคือกันจ้า ฟังทุกวันนะคะ เสียง ลูกสาวพิมพ์ใจดีค่ะก็สันว่าขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณ คุณยายนะคะ ซึ่งอุตส่าห์ อยู่แดนไกลปันใดนะคะก็ยังคอมเมนต์เข้ามาหาพิมพ์ใจอยากฟังก่อนนั่นก่อนนี้ พิมพ์ใจก็ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฟังพิมพ์ใจขอบคุณนะคะ เพิ่นบอกว่าก่อนได้ก็ได้บ่ได้ยากเลยสำหรับยายนะคะ ฟังทุกก่อนของพิมพ์ใจขอบคุณค่ะ และก็ คุณบานเย็นนะคะอยู่อุบลนะคะ เพิ่นก็บอกว่าแม่ครับสอนเทคนิคการ เสียงลูกคอของแม่นะคะลบเสียงจังใดลูกคอเล่นจังใดบอกเทคนิคผมแน่ว่าซั่นว่า อันการเล่นลูกคอแต่ละคนบ่คือกันการเทคนิคของแต่ละคนนี่คือหมายถึงว่า ต้องสอนตัวต่อตัวค่ะว่าสิเล่นยามใดสิเล่นช่วงใดนะคะ บ่แม่นว่าสิเล่นไปเลยค่ะ อันนี้ต้องเอาไว้ถ้าสอนตัวต่อตัวค่ะกำลังดำหน้าอยู่ฟัง ทุกก่อนเลยนะคะ โอ้ยดีเนาะทางกำพุนพิมพ์ใจสิไปหาขอเขาทางกำพุนละคันว่าจังสันเพราะว่าทางพี่แรงแรงค่ะ ฝนตกบ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอนค่ะแรงมาหลายนะคะ ก็ขอขอบคุณเป็นแฟนที่ ฟัง พิมพ์ใจจัดรายการนะคะ ก็มื้อนี้นะคะ พิมพ์ใจก็บอกว่าสิล่ำให้แฟนๆได้ฟังกัน ในก่อนที่ชื่อว่า ก่อนใหม่นะคะ ซึ่งของอาจารย์ดามเดโชค่ะ อยู่อุดรนะคะ แต่กี้แต่ก่อนก็เป็น ทีมงานของพิมพ์ใจเป็นโคศกเล่นตลกได้ทุกอย่างค่ะ อยู่ที่อุดรนะคะ ก็เลยคิดฮอดคิดถึงนานๆที่ก็เลยเขียนก่อนล่ำมาให้พิมพ์ใจเพิ่นบอกว่า แฟน YouTube ของพิมพ์ใจค่ะก็เลย บันทึกแผ่นเสียงแล้วนะคะแต่ว่าด้านหน้าเวทีก็บ่เคยลำจักเถื่อค่ะเมื่อนี้สิลำให้กับ อาจารย์ดามเดโชฟังเบิ่งค่ะว่า ก่อนเพิ่นเขียนมามันสิเป็นจังไดม่วนบ่ม่วนก็อดซาฟังเอาแล้วก็แฟนๆที่นิวซีแลนด์คุณยายเองก็บอกว่าฟังก่อนได้ก็ได้ลูกแม่บ่เคยยากเลยแต่ว่าขอให้ลำแม่ฟังทุกมื้อแค่นั้นนะคะขอบคุณหลายๆค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้พิมพ์ใจสิจัดให้กันแล้วกันค่ะ ละสิบนิ้วยอมือไหว แฟนของพิมพ์ใจ ทั้งเอ่ยอายและน้องดู ละพร้อมทั้งลุงและแม่ป้าเอาอาพร้อมคู่สุคน ละพิมพ์ใจน้อขอเริ่มต้นออก YouTube ให้แฟนเห็น ละนับว่าเป็นน้ำบุญหลายแฟนห่วงใย และยอ และย้อนมีแนวขัดข้องจึงเศร้าลำไปพักหนึ่งละความคิดถึงแฟนเจ้าพี่น้องจึงมาของเจ้าดังเคย ละเขียนแฟนยิ้มน้อเปลยเปย และเขียนแฟนยิ้มน้อเปยเปยตอนรับที่ใจละ และจากใจจริงของพิมพ์ใจ คิดฮอดหลายเด้อแฟน เด้อ จากใจของสาวลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพลานใจ เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงนี้ยังจำได้ไหม เสียงของพิมพ์ใจมากล่อมแฟนเหมื นเด้อ โอ้ยได้น้อยย่อมือไหวแฟนๆหญิงชายทั้งเอ้ยไอ้น้องนุ่งพ่อลุงแม่ป้ามาถ้ารับฟังตั้งแต่ครั้งข้าวก่อนดนนานแฟนเคยสงสารผู้ฉันลำลองมีแนวของแนวใจไหลอย่างจังได้ละเลิกลางเข้าห้องตัวเขาคิดฮอดจ้องฮอดเจ้าแฟนเก่าไปหาจังได้หวนขึ้นมาส่งเสียงรำร้อง แฟนเคยมองเคยจ้องตอนขึ้นเวที คำว่าราชินีลำเพลินนั้นเกินความหวังฉายาที่แฟนมอบให้ช่วยพิมพ์ใจให้มีพลังขึ้นสู่วงการอีกครั้งขอบคุณแฟนยังให้ความเมตตา สายตาพิฆาตเสาติมยิ้มก็หวานก่อนเมียแท็กซี่นั้นทุกท่านก็เคยศรัทธาความหวังครั้งสุดท้ายพิมพ์ใจขอความเมตตาขอเสด็จความเวทนา รักน้อยๆขอให้นาน นาน ขึ้นวันนั้นฝันเห็นหน้า แฟนจ๋ายังจำได้บอกคิดฮอดเจ้ากระเดือกระดอจังมาห้องแม่นสงพรขอไว้พรให้แฟนน้องพี่ ขอจงสุขี ทุกคนนะ เด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะอาจสิบ่ม่วนเท่าที่ควรเนาะจังใดก็อดซาฟังเอานะคะ คิดฮอดกันแพงกันกะ ลำก่อนใดกะฟังได้ทุกก่อนนั่นล่ะเพิ่นบอกว่าสำหรับคุณยายน้ำหวานจากนิวซีแลนด์ค่ะ ท่านไปค่ะ ค่ะมาฟังพิมพ์ใจได้แชมป์กันแล้วกันค่ะ โอ้ยได้ใช้ใจเรื่องราตั้งแต่เดือนตุลาวางแต่ไทยปีก่อนตอนพิมพ์ใจที่ได้ขึ้นชิงแจ่มแจงเซ็งพันสะเปงว่าพิมพ์แจงลำพันเดินถนนบันเทิงเบิ่งแฟนแสนปลื้มจำว่าลืมเป็นสุขใจหลายหล่นว่าท่านหูทางฝนพิมพ์กระสู่เต็มที่หลายไปที่บ่น้อยแต่กิ้งแย่งแข่งขันในแข่งนั้นเกาะแข่งพลันใช้ชนะใจแฟนแฟนแม่นพลันใช้กวงลำตามดวงกรรมกันเลยให้ลูกเจ้าพ่อพลันใช้จนว่าได้ที่หนึ่งแฟนจะตาตึงตึงจะพิมพ์น้องคิดอายเสียงนอกเอินว่าเจ้าแม่ลำพันเกินเป็นบุญพระเครื่องมิ่งเมืองพาดาน จากวันที่ลงกันแจนจากวันที่ลงกันแจนพิมพ์ใจแสดงเมื่อเดือนตุลาพศ2525ชีวิตที่ว่าได้พบฟ้าสีทองแสงอารามเรืองเรืองฟ้าหลักเมืองความสุขใจเลืองแผ่ฤทธิ์เจือหนุนจุนเจือคุ้มครองทุกเมื่อบรรณเข้าชิงใจเดินสายใต้สายเหนือบ่วางเดินสายใต้สายเหนือบ่วางทางพระกังเรียบแล้วไผ่แผ่วหางนี้แฟนทุกที่กะหักดียับไปแฟนกะไหลมาคงมรดละเต็มตื้อมีสองมือได้ถือไม้กับก่อนปากกะล้ำเป็นก่อนให้พี่น้องสมซื่นบัดเพ้นใจว่าขึ้นจะหลงห้องว่าโท โอ้พอได้สมเป็นเจ้าแม่ โอ้พอได้สมมาเป็นเจ้าแม่สมชื่อจริงแท้เป็นแชมป์ลำเพลินกว่านี้คงไม่มีใครเกินเสียงแฟนสรรเสริญว่าภูมิใจจริงๆดีใจจริงเห็นแฟนและย่อเจ้าทาดีใจจริงเห็นแฟนและย่อเจ้าทาจนคนยิ่งผู้ขาเป็นผมลูกพ้องถึกลูกย่องจนมาย่างขาแจงเกียรติจังไอ้คว้าแหงจะไม่เป็นย่อยองจะไม่เป็นย่อยองออก ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องเป็นแฟนของพิมพ์ใจค่ะ ขอบคุณค่ะฟังตามคำขอมาแล้วนะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่ บอกว่าจัดก่อนใดให้กับว่ากันสองก่อนผ่านไปนะคะ ค่ะผ่านไปนะคะก็คือ พิมพ์ใจได้แชมป์ค่ะก่อนนี้ก็ปีพ.ศ.
2525 นะคะ ตอนนั้นนะคะก็มีการแข่งขันกัน 3-4 คณะบ่ว่าสิเป็น ของพิมพ์ใจและก็มีของ ตอนนั้นศักดิ์สยามเพชรชมพูกับพี่ จำแทบสิบ่ได้แล้วนะคะเป็นอีกวงหนึ่งแล้วก็คงของ ปอฉลาดหน่อยส่งเสริมอีกวงหนึ่งแล้วก็มีอีกนะคะของอาจารย์ทอมมี่มาไล่นะคะที่4คณะด้วยกันยุคกลางบึงพลาญชัยพ.ศ. 2525 ค่ะพอดีแฟนๆก็ได้ตั้งฉายาว่า พิมพ์ใจได้แชมป์นะคะอาจารย์คำเกิงท่องจันทร์กับบทประพันธ์ขึ้นมานะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่แฟนๆยังจำได้อยู่นะคะผ่านไปค่ะสำหรับสองก่อนที่แฟนๆขอเข้ามาบัดนี้คุณทิติธรดีล้วนค่ะก่อนนี้นะคะขอฟัง เม็ดอินอีสานนะคะเม็ดอินอีสานเอาไว้เมื่อรุ่นกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจสิจัดให้นะคะก็บ่ต้องห่วงค่ะพิมพ์ใจจัดให้แท้แน่นอนแต่ว่าสิเป็นเมื่อใดเดี๋ยวพิมพ์ใจค้นหาก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มาฟังเป็นก่อนเก่าๆนะคะซึ่งพิมพ์ใจเองกับแฟนๆขอมานะคะคุณแสวงจันทร์ ก็ขอฟัง แม่2 วันแล้วนะคะฝ่าห้องไลฟ์ผ่านไปนะคะคุณแม่ขอบคุณหลายๆนะคะถึงแม้ว่าฝนสิตกฟ้าสิห้องนะคะแฟนๆก็ยังฟังพิมพ์ใจอยู่นะคะบ่ว่าสิเป็นคุณกุ้งบ้านแดงก็รอฟังเสมอค่ะดีใจหลายนะคะ แล้วก็พี่เรียนอยู่กรุงเทพค่ะเหตุงานไปนำกับเปิดฟังน้องตลอดบ่ว่าสิเป็นน้องวงเพชรนะคะขายไก่ขายหมูอยู่ที่ตลาด สะทองนะคะซึ่งอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะกับเปิดฟังแม่ตลอดว่าสันว่าและอย่าลืมนะคะเพราะว่ามื้ออื่นวันที่12ค่ะพิมพ์ใจก็สิไปหับเอา พี่เรียนเอาน้องเดือนเพ็ญแล้วก็น้องวงเพชรนะคะ มาทำบุญนะคะ ถวายเทียนเข้าพรรษาที่บ้านพิมพ์ใจค่ะก็ดีใจนะคะที่ได้พบ เป็น3 4 5พลังสาวค่ะบ่แม่นธรรมดาพลังแรกกับพี่เรียนพลังที่2กับพิมพ์ใจพลังที่3กับเดือนเพ็ญพลังที่4ก็คือแก้มนภาพพลังที่5น้องวงเพชรค่ะครบทีมค่ะสำหรับมือวันที่12 13นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมาฟัง ก่อนพาปาผ้ารักกันแล้วกันค่ะนานพอสมควรคือกันเด้ค่ะ มวนบ่มวนกับอดสาฟังเอากันแล้วกันค่ะค่ะบานี้กสิมาฟังก่อนเก้าๆนะคะพาปาผ้าใจรักค่ะของอาจารย์คำเกิงท่องจันทร์นะคะ ละฟังเสียงโมงมุงคองหลวงปู่เพิ่นตีมา ละฟังเสียงโมงมุงคองของหัวซาเพิ่นตี เป่า และเสียงของสังฆราชเจ้าเพิ่นตี ของว่าเป่าเตือน เอิ้นคุ้มเหนือคุ้มใต้ทายกทายิกา บอกให้มาห้องวัดผาป่ามาถึงแล้ว และเสียงเซลเซลคนนครหลวงพุนผู้เพิ่นมีใจบุญที่มา ทอดผ้าป่า และพ่อประสบแสงตาหลงอักอายตั้งแต่พุ่นบัดบุญ แล้ว ได้ควงหา บุญนำพา โอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ โอ้ย ละนา ฟังเสียงชายชมปลอบไพเราะสนอจับใจ ฟังแล้วมันหลงไหล ฟังแล้วมันหลงไหลทำให้จิตใจมันชื่นบาน คำปากเอ่ยชมน้องนางว่าสวยไม่สั่งหาได้ในปาน ได้รักไม่คืนคม ได้รักไม่คืนคมคงไม่อกตรมไปตั้งนานความใช้ตานควันเกี่ยวเกี่ยวใส่จนอดบ่ได้ใจที่หักแพงในหน้าแรงพาป่าปีกายแม่นใจไก่หนีทรงจอมอนอความบกพร่องบ่มีเลยแต่น้อยบ่เคยได้ดังคอยสองข้างเขาข้าว ถึงข้าวปีเดือนพ้นผ่านจากไปนานไม่เห็นหน้าตา เห็นแค่ เพียงจดหมาย เห็นแค่ เพียงจดหมายคิดถึงพี่ชายทุกค่ำคืนโลกเคลื่อนหนึ่งปีผ่านไปแต่ว่าหัวใจน้องยังยั่งยืน ผ้าป่าอีกแล้วนะ ผ้าป่าอีกแล้วนะไม่เห็นพี่มาทุกค่ำคืนกลางคืนเห็นเดือนใสแจ้งถึงตอนแลงน้องคิดฮอดทีบุญเฮามีน้องยังคิดฮอดเจ้า ใจมันหักผู้เดียวเจียวผู้ใหม่อย่าลืมสาวชาวป่าผู้สาวชาวนา คดิ่ง อาย ขอบคุณค่ะ เล่นแบบบ่มีดนตรีค่ะก็แฟนๆก็คงสิฟังได้ชุดเก่าๆค่ะถ้าหากว่า บางท่านนะคะที่ พ่อก่อนใดกะที่แฟนๆเคยฟังของพิมพ์ใจมาทุกจุดทุกจุดนะคะ ก็อยากสิขอคอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันค่ะว่ากลอนใดที่สิให้พิมพ์ใจลำก็คอมเมนต์เข้ามาใหม่นะคะ บัดนี้นะคะก็ช่วงนี้ใกล้สิเข้าพรรษาก็คือมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ค่ะก็สิเข้าพรรษากันแล้วนะคะ พิมพ์ใจก็เลยสิลำกลอน หัวใจถวายวัดนะคะ เอาแต่หัวใจดอก <laughs> แต่ตัวของพิมพ์ใจก็ยังสิลำให้แฟนๆได้ฟังอยู่ตรงนี้คือเก่าค่ะ กลอนลำของอาจารย์คำเกิง ทองจันทร์เช่นกันค่ะ โอ้ยเดชะให้ในหัวใจพ่อปาละมวยดนซ้อมจนสะบักสะบอมไกลกะพร้อมชาเฉยเหนื่อยหัวใจข้างหน้ามองมัวสัวตา ไต่ลุงฟ้าปรากฏเบื่อตัวเองแซงกับความผิดหวังเบื่อละอาพลาน้อย การรอคอยคือจังเนิ่นนานสาคอยเวลาสมหวังเหลือแข้งตั้งตาใส่บ่สมความว่าไว้ทำให้อ่อนแอ แพ้เพิ่นแล้วมีตั้งแต่เสียดายทั้งหลายฝูงชนบ่อาจทนทานได้ ขอเอาใจถวายหลวงตาเจ้าหนูขอเซาพักผ่อนตอนนี้ขอฝากไว้ท่านเข้าวัดวา หลวงตาทรงศีลยิ่งใหญ่หนูขอเอาใจท่านเข้าวัดวา สงสารหนูเถิดหลวงตาหนูเบื่อละอาผิดหวังเต็มทน เหนื่อยเหลือเกินชีวิตคิดไว้มาผิดจนสมองเวียนวน อาจจวดจนเสียตัวเสียตนสิ่งแวดล้อมมันวนหลอกล่อลมลวง เกิดมาไม่มีพบสุขพบรักก็ทุกข์มีสิ่งขัดขวาง ทุกโศกโรคร้ายทั้งปวงมาแน่นในทรวงเหมือนแกล้งลงทัณฑ์ ที่หลังนั้นแต่เป็นสาวขึ้นใหม่ ที่หลังนั้นแต่เป็นสาวขึ้นใหม่ หัวใจยังประว่างบ่เคยสร้างสิ่งมัว ดีและชั่วบ่เคยผ่านสังคมท่วมบัดปีหลังมาพบผู้ชายคนนั้น แสนสุขสันต์ฮักไอ้สัตว์จะแท้บ่เคยแว่เคยวางหวังสิเป็นคู่สร้างนอนร่วมหัวหมอน มาตอน 2 ปีกว่าๆ มาตอน 2 ปีกว่าๆ เขาเริ่มทำชั่วผิดคำสัญญา ชอบควงผู้หญิงไปมาออกหน้าออกตายั่วเย้าจนเอียน หมดความเพียรได้แต่เวียนสมองทุกวัน ใจแบ่งปันคนอื่นนั้นได้เป็นเจ้าของ ต่อมาเขาสู่ขอกินดอง จะเรียกจะร้องก็นึกอายตัวเอง หัวใจเพ่งสำรวมฮ้อนหำ หัวใจเพ่งสำรวมฮ้อนหำ เก็บเอาความชอกช้ำมารวมเข้าใส่กัน นับมื้อนี้แล้วก็นับมื้อนั้น นับมื้อนั้นแล้วก็นับมื้อนี้ บวกลบคูณหารดูความหวานความขมเกิงกันหรือไม่ ตัดสินใจเห็นเขามีความชั่วเกินดีหลายส่วนสมควรหยุดพักไว้พอแล้วแก่กัน จากวันนี้ไปข้างหน้า หัวใจดังว่าขอยกเป็นทาน ขอมอบไว้กับสมภาร ขอพระคุณท่านพิจารณา ความรักจบเจียมเพียงนี้ ถึงชายอื่นมีจะยื่นมือเข้ามา ล้างมือเก็บดอกไม้บูชาถวายหลวงตาจบสิ้นกันทียังมีบ้างใช่ใดยังห่วงยังมีบ้างใช่ใดยังห่วงหวังสิลวงหลอกน้องเศร้าอายอย่าฝันใจดวงนั้นน้องฝากทานหลวงตาบอกว่าเอาขึ้นมาบอกว่าเศร้าพอแล้วบอกว่าเศร้าพอแล้ว ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ยมองสูงก็สูงเลยค่ะเป็นตั้งแต่กี้แต่ก่อนพิมพ์ใจก็อาจจะเสียงถึงไปนะคะแต่ตอนนี้นะคะก็แฟนๆก็คงสิฮู้ว่า แต่ละท่านแต่ละคนนะคะนานพอสมควรที่ยังให้การอุปการะพิมพ์ใจอยู่นะคะอยากฟังก่อนใดก็คอมเมนต์เข้ามาตลอดนะคะพิมพ์ใจเองก็ขอขอบคุณแฟนๆที่ยังติดตามพิมพ์ใจอยู่ค่ะก็ขอให้แฟนๆของพิมพ์ใจนะคะใกล้เข้าพรรษาแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีค่ะบ๊ายบาย